ละทิ้งสามนิสัยนี้แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น หนึ่ง ละเลยการดูแลตัวเอง คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณก็คือตัวคุณเอง แล้วทำไมคุณถึงเอาเวลาของคุณไปดูแลคนอื่นหรือสนใจอย่างอื่นมากกว่าตัวเองล่ะคะ การดูแลตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องการนอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกายหรือกินอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้น ยังหมายถึงการพักผ่อนทางจิตใจด้วย เช่น ทำสมาธิ ฝึกสติ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้จิตใจของคุณสงบและมีความสุขได้ค่ะ สอง การไม่อยู่กับปัจจุบัน เรามักจะเสียใจเมื่อเราจมอยู่กับอดีต เรามักจะกังวลเมื่อเราคิดถึงอนาคต แต่เรามักจะสงบและมีความสุขเมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เมื่อปัจจุบันทำให้เรามีความสุข ทำไมเราถึงโหยหาอดีตและยังกังวลกับอนาคตอีกล่ะคะ สาม การปล่อยให้อีโก้ควบคุมตัวคุณ อีโก้มักจะเป็นตัวขโมยความสุขออกจากชีวิตคุณ เพราะมันมักจะชอบให้คุณพิสูจน์ตัวเองว่าคุณแน่ คุณเจ๋งกว่าใครๆ บ่อยครั้งจะทำให้คุณชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มองคนอื่นว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามตลอดเวลา สุดท้ายก็จะทำให้คุณทุกข์เอง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือพยายามวางอีโก้ลง เมื่อวางได้ คุณจะเริ่มมองคนอื่นด้วยความเมตตา เข้าใจ และทำให้คุณมีความสุขในชีวิตมากขึ้น หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ และขอให้คุณโชคดีค่ะ